ราษฎรนะครับมีอำนาจตรวจสอบนะครับ แม้กระทั่งที่ โจทก์เนี่ย เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับเป็นบุคคลสาธารณะแล้วก็เป็นประธานกรรมาธิการ ปราบปรามทุจริตนะครับ สามารถประชาชนทั่วไปและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสามารถตรวจสอบได้ นะครับแล้วก็ ศาลใช้ พิพากษาว่า ท่าน เสรีพิศุทธ์นะครับ ท่านต้องขอบคุณผมด้วยซ้ำว่าการตรวจสอบเนี่ยเป็นการแสดง ความโปร่งใสของท่านนะครับเราตรวจสอบออกมีโอกาสที่จะแสดงความโปร่งใส นะครับ และถ้าสมมุติว่า ทำอะไรถูกหรือผิดเนี่ยต้องยอมรับนะครับไม่ใช่ว่าพอเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใครตรวจสอบไม่ได้นะครับก็ตรวจสอบได้นะครับแล้วก็ ต้องขอบคุณผมด้วยนะที่ตรวจสอบแล้วก็ หลังจากที่ตรวจสอบแล้วก็มีกรมเจ้าท่า หรือกรมป่าไม้ดำเนินการอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับผม ให้ผมตรวจสอบที่ไหนนะครับไม่ว่าเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสภานะหรือ บุคคลภายนอกเนี่ยเราก็สามารถที่จะดำเนินการได้นะ
เหตุการณ์นี้มันสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ผมพา ผมไปตรวจสอบวันที่3เนื่องจากประชาชนมาร้องเรียนนะครับแล้วก็ไปสัมภาษณ์ในการ ยุคลชนข่าวหรืออะไรประมาณนี้ของไบทีวีนะครับวันที่9นะครับแต่ว่า เราเป็นสสนะ ถ้าไม่ทำหน้าที่อย่าเป็นเลยและเป็นสสเป็นประธานกรรมาธิการเนี่ย ไม่สามารถตรวจสอบได้ ก็ ประชาชนสังคมคิดดูแล้วกันนะเราไปตรวจสอบของคนอื่นได้แต่คนอื่นมาตรวจสอบไม่ได้ให้ประชาชนนะ เรามาตรวจสอบแล้วมาฟ้องร้องกันอย่างนี้นะ วันนี้เราก็เสียเวลาไปเยอะแล้วกับการที่ ดำเนินการเรื่องนี้ ศาล รับฟ้องเนี่ย นะครับไต่สวนมีมูลรับฟ้องเนี่ยยังคิดว่ามันต้องใช้เอกสารพยานต่างๆมา พิสูจน์กันในศาลวันนี้ศาลก็ตัดสินยกฟ้องว่าผม ไม่ผิดนะแต่ท่านฟ้องผมมาเนี่ย10 กว่าคดีเนี่ย ศาล ยกฟ้องชั้นไต่สวนเนี่ยนะศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์เนี่ย ประมาณ 7-8 คดีแล้วนะ ก็เรื่องอย่างเนี้ยนะครับ ก็ให้ประชาชนรู้ว่าการฟ้องเนี่ย มันการทำให้คน ได้รับโทษนะเขาไม่ได้มีโทษทางอาญาแล้วให้รับโทษอาญาเนี่ย มันจะมีความผิดอะไรบ้างนะท่านควรจะรู้ดีนะ
วันนี้รู้สึกดีใจไหมครับ
เราเชื่อมั่นในการทำงานทำหน้าที่ของ ความเป็นสสนะครับ ที่ประชาชนร้องเรียนมา แล้วผมตรวจสอบเสร็จผมก็เอาเข้าสู่กรรมาธิการเป็นเรื่องขั้นตอนตามอำนาจหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญที่มีให้เรานะครับ แล้วก็ขอบคุณ ที่ ศาลนะครับใช้ดุลพินิจแล้วก็ ยกฟ้องผมวันนี้นะครับ ก็ให้ความเป็นธรรมผมนะครับ ครับ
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 ขอบคุณครับ
ครับ